สวัสดีค่ะ วันนี้รถมือสอง ราคาหลักหมื่นนะคะ จะมานำเสนอรถกระบะ isuzu tfr นะคะ ปี 36 ค่ะ คันนี้เป็น เก้าสิบ นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมู สวยมาก สวยแบบฉ่ำๆเลยนะคะ คันนี้เราจะเปิดที่ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ คันนี้สวยจริงๆเลยค่ะ รถสีสวยมาก ทรงสวยขับดีนะคะ พร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ดีมากเลยนะคะ น้ำไม่ดัน ขับทางไกลได้สบายเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ มีเพลงฟัง แอร์เย็นค่ะ ยางล้อดีทั้งสี่เส้นนะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ภาษีเป็นปี หกเจ็ด เลยนะคะ ใช้กันยาวๆเลย เอกสารเป็นเอกสารโอนลอยนะคะ โอนไม่ผ่านนะคะ ทางร้านเรารับคืนนะคะ รับซื้อคืน ขอให้ลูกค้าโอนภายใน เจ็ด วันนะคะ เพื่อป้องกันเอกสารสูญหายหรือว่าหมดอายุนะคะ สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง นะคะ ดูรถได้ที่ตลาดอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ